ครับ อันนี้จะเป็นตัวเกมแนว roguelite ผสมกับ MMO นะครับ โดยใช้ Invector Third Person Controller ในการทำนะครับ เราจะเริ่มให้ดูนะครับ อันนี้ก็คือจะสุ่มห้องมาให้ทุกห้องนะครับ ต้องเคลียร์มอนในห้องก่อนนะครับ ห้องต่อไปถึงจะเข้าได้นะครับ โดยเมื่อเข้าไปนะครับ นะครับ จะเห็นว่ามีฉากแนะนำนะครับ เป็น ยู ไอ แนะนำศัตรูนะครับ อันนี้คือผมปรับความแรงให้มันชกแรงมากนะครับ มันเลยทีเดียวล้มนะครับ โดยการ level up นะครับ ถ้า level up ถ้าการต่อสู้มันก็จะเปลี่ยนนะครับ อันนี้พอจบห้องก็เลือก buff ได้ครับ buff ก็จะมีระดับ normal magic rare นะครับ แล้วก็ legendary นะครับ นะครับ จะมีเกรดเลเวลอยู่ข้างล่างครับ เราสามารถเช็ค stat ของเราโดยการกด L นะครับ จะมี stat บอกนะครับว่าอะไรเท่าไหร่แล้วบ้างนะครับ นี่ครับ จะมี level up นะครับ อันนี้ผมปิดเสียงไว้นะครับ ทำให้ไม่ได้ยินเสียงอะไรครับ level up ก็จะมี status ก็จะเพิ่มขึ้นนิดหน่อยครับ นี่ครับ จะมีให้เลือกนะครับ นี่ครับ ถ้าเป็น Attack Magic จะบวกห้าครับ ถ้าเป็น Common ก็คือบวกสองนะครับ นี่พวกห้องไม่ได้ตกแต่งนะครับ แล้วห้องที่สุ่มก็มีแค่ทำมาแค่สองห้องนะครับ มันเลยสุ่มแค่สองห้อง คือตัว Enemy นะสามารถปรับแต่งได้อีกนะครับ อันนี้เป็นตัวของ Invector เลย ยังไม่ได้ทำในส่วนของ Enemy นะครับ เพราะว่าถ้าต่อสู้อะไรเราต้องออกแบบเองหมดนะครับ เดี๋ยวบอทมันฮะค่อนข้างฉลาดนะครับ แต่ว่าเราชกแรงเกินไปนะครับ มันเลยไม่ทันทำอะไรนะครับ จะสู้ไปเรื่อยๆนะครับ ทุกๆห้าห้องนะครับ จะมีร้านค้าแล้วก็บอสนะครับ นี่ครับ นี่ถ้าเป็น Epic ก็บวก ยี่สิบ damage เลยนะครับ ครับ level up นะครับ นี่ครับ อันนี้จะเป็นร้านร้านค้านะครับ จะมี buff ให้เลือกนะครับ กด อี เอส ซี ออกได้ครับ เรามาเช็คเงินก่อนครับ เงินเรามี สามร้อยสามสิบเก้า นะครับ ก็คือเพิ่มไปซื้ออันนี้นะครับ สามร้อย ห้องต่อไปจะเป็นบอสนะครับ นี่ครับ จะมีเกรดบอสขึ้นด้วยนะครับ นี่กดผิดนะ <laughs> กดเลือกเพิ่มสเตเพิ่มเลือดไปนะครับ ครับก็ หลักๆก็เป็นแบบนี้ครับ ซึ่งห้องเนี่ยเราสามารถเพิ่มเติมได้นะครับ ทั้งศัตรูทั้ง เอ็น พี ซี ที่จะให้อยู่ในห้องนะครับ ครับหลักๆเกมนี้ก็ประมาณนี้ครับ ใครสนใจทำสนใจเรียนก็คือสามารถ inbox เข้ามาได้นะครับ ครับก็สวัสดีครับ